สวัสดีนะวันนี้จะมาเล่น map ที่มี obby เยอะมากๆนะครับ เล่นไปเลยครูวันนี้น่าจะยาวๆนะเพราะ map มัน ครูแบบมันเยอะมากก็ สวัสดีด้วยนะก็ฝากติดตามด้วยนะ ไปเลยไปเลยครับ ก็ obby ง่ายๆนั่นแหละวันนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดีนะไม่ได้ เป็นที่มาก็เลย ง่ายๆนะครับ obby เยอะ ก็คุยกับเพื่อนที่เขียน อาจจะเล่นไม่จบวันนี้นะเพราะมันเยอะมาก ไม่เป็นไรมาแล้ว อันนี้เนาะ เราต้องไปอันนี้ เออเราก็ต้องเป็น อันนี้ เออ สลับกันนะ โอ้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค อาจจะทำหลาย อี พี มากเลยเพราะว่ามันเยอะนะครับ ก็ยาวๆ ลืมบอกว่า Roblox ของพี่ไม่ได้หายนะเพราะว่า ไอ ดี หายนะครับก็ ก็ไม่ถึง อี พี ห้าก็ไม่รู้นะครับ ก็ไปเลย อึ๊บ นะครับอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เออ part นี้เราเล่นถึง map เออถึงเท่าไหร่ดีนะ ถึงสักชั้นสามสิบดีกว่าถึงสามสิบนะ ต่อไปก็สามสิบแล้วก็ไปเรื่อยๆถึง อึ๊บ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 อุ้ยอึ๊บอึ๊บ เจ็ดแล้วครับอีกประมาณสิบ สิบได้ นะครับก็จะผ่านแล้วอือ อึ๊บ อึ๊บเอออาจจะตาย อึ๊บ อึ๊บ อ่าแต่ตาย อึ๊บ อุ้ยถอยกลับนะอึ๊บอึ๊บโอเค เก้าแล้วครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะ อึ๊บอึ๊บ
I can't accept the loss, I'm hard headed.
อึ๊บอึ๊บ
There's a little bit of madness.
ขออนุญาตปิดเสียงเกมนะครับโอเค ไม่จะเสียงที่ผมพูดนะครับเพราะว่าเสียงเกมเป็นเพลงนะครับน่ารำคาญมาก อึ๊บ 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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บจะถึงแล้วจะถึงสามสิบแล้ว ก็คือถ้าใครอยากคอมเมนต์ว่าให้เล่นแบบอะไรแบบใน Roblox ก็ มาบอกได้เลยนะเพราะพี่เพิ่งฝึกเล่น Roblox ไม่นาน เพิ่งเล่นได้แค่ไม่ถึงเดือนมั้งหนึ่งอาทิตย์นะครับ อึ๊บอึ๊บเพราะพอดีพี่ไปเล่นเกมอื่นเยอะมากเลย พวกเกมที่ทำคอนเทนต์โลบง Roblox อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะเพราะพี่ไม่ พี่ไม่ค่อยดูยูทูบเบอร์ที่แบบเขาแบบเล่น Roblox นะ ไม่อยากไปก๊อปปี้เขานะติดลิขสิทธิ์ไง ก็เลยอยากให้ อุ้ย อยากให้ท่านผู้ชมบอกมาว่าให้ผมเล่นแบบอะไรดี นะครับ ปุ๊บยี่สิบแปดแล้วยี่สิบเก้าแล้วลืมดูเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ จากวันนี้ก็ ลาก่อน